สวัสดีครับ ผมโป้ยนำเอกสแนปนะครับพอดีช่วงนี้ขอนอกเรื่องแต่งรูปรถนิดนึงนะ ผมไปเล่น tiktok มาใช่ป่ะ แล้วเขากำลังฮิตทำแบบว่าวิดีโอที่มีเนตรวงแหวนวิ่งๆในตาครับ แบบเนี้ยเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ดู อ่าเขากำลังฮิตทำกันอยู่ใช่ป่ะใน tiktok ผมก็เลยคิดว่าโอเคมันไม่ยากนะ ผมมีวิธีทำแบบง่ายๆนะครับ วันนี้เลยมาทำแบบว่า tutorial สอนทำกันง่ายๆนะ ใช้แอปในโทรศัพท์นะครับ ชื่อว่าแอป capcut นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่เล่น tiktok หรือว่าตัดวิดีโอในโทรศัพท์เนี่ยใช้กันตลอดอยู่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีทำแบบง่ายๆกันครับ สอง สาม สี่ คลิกในโทรศัพท์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ลุย โอเคครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนนะครับ ถ่ายรูป close up ให้ใกล้ดวงตาให้มากที่สุดนะครับ อาจจะไม่ต้องใกล้ขนาดในรูปที่ผมกำลังขึ้นให้ดูอยู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เน้นให้มันใกล้ๆนิดนึงครับ แล้วก็ลืมตาโตๆนะครับ <laughs> เวลาใส่เข้าไปมันจะได้สวยๆนะครับ โอเค พอถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้าแอปพลิเคชัน capcut นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่หน้า capcut เรียบร้อยแล้วแหละ Import รูปดวงตาเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกคน Import รูปดวงตาเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ พอถึงขั้นตอนที่ Import รูปดวงตาเรียบร้อย อยู่หน้าตาอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ให้มองมาที่ด้านล่างนะครับ ตรงที่เขียนว่า Overlay นะครับ กดเข้าไปที่ Overlay ได้เลยครับ แล้วก็กดเพิ่ม Overlay ครับ ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเพิ่มวิดีโอเนตรวงแหวนเข้าไปนะครับ วิดีโอก็หาดาวน์โหลดได้นะครับ มีคนแจกแบบว่า green screen หรือเป็นสีดำพื้นหลังดำก็มีนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะทำการเพิ่มวิดีโอนะครับ เนตรวงแหวนเข้าไป กดเพิ่มครับ อ่า มันก็จะมาทับใบหน้าอยู่อย่างนี้นะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะครับ มันยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ที่เขียนว่าประกบนะครับ ข้างล่างนะครับ ประกบ ใครใช้ภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาไทยไปเลยแล้วกันครับ กดไปที่ประกบครับ แล้วให้เลือกเป็นอันที่สองนะครับ ที่เขียนว่ามืดขึ้นนะครับ โอเค พอเลือกมืดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดติ๊กถูกไปครับ หลังจากนั้นให้ทำการย่อนะครับ ให้ใกล้เคียงกับขนาดดวงตานะครับ แต่ว่าตรงนี้ให้ใหญ่กว่าดวงตาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็วางให้ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราจะจัดการเจ้าขอบดำที่อยู่รอบๆสองข้างทิ้งไปก่อนนะครับ อ่า เลื่อนมาเลยครับ ด้านล่าง จะเห็นว่ามีหัวข้อที่เขียนว่า Mark นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีวงกลมขีดๆด้านในนะครับ คลิกไปที่ Mark ได้เลยครับ พอเข้ามาที่ Mark แล้วนะครับ ให้มองหาอันที่สามนะครับ เขียนว่าไม่ใช่สามสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สี่ครับ เขียนว่าวงกลม กดเข้าไปที่วงกลมครับ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องสนใจเลยครับ กดติ๊กถูกไปได้เลยครับ พอได้แบบนี้นะครับ ให้ทำการใช้นิ้วโป้งทั้งสองนิ้วนะครับ หรือจะใช้นิ้วอื่นกันนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ทำการกดและขยายนะครับ ให้ใกล้เคียงกับขนาดดวงตาให้มากที่สุดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าพยายามลืมตาให้กว้างๆนะครับ มันจะกลมกว่านี้ อย่างรูปแบบนี้มันยังกลมไม่พอนะครับสำหรับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอขยายเวลารูปด้านบนสักนิดนึงมันสั้นไป อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลอง play ให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีเนตรวงแหวนวิ่งวิ่งในตาแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ยากครับทำง่ายๆครับ ก็เวลาถ่ายก็พยายาม close up ดวงตาให้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ลืมตาให้กลมๆโตๆเข้าไว้นะครับ เวลาวางมันจะได้กลมสวยนะครับ อ่าเห็นไหมก็ได้เนตรวงแหวนมาวิ่งในตากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันแล้ว เห็นว่าช่วงนี้กำลังฮิตใน TikTok นะครับ ก็เลยต้องมาทำคอนเทนต์ลง YouTube เลยครับเผื่อน้องๆหนูๆเล่น TikTok ยังไม่รู้วิธีทำจะได้แบบมีวิธีทำง่ายๆนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมโป้ยนำเอ็กซ์แนปไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย